สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำคลิป กินข้าวของ Taloblang เย็นนี้กันนะทุกคนเรากินข้าวผัดอเมริกันของแทน ที่มีลูกเกดแล้วก็กำลังแยกลูกเกดเย่แยกเสร็จแล้ว
เฮ้ยเราอยากกินครีมชีสที่เรากิน
เออพี่พี่ครับพี่ครับครับ
อันนี้คือบิงซูของแทนนะคะ มันจะมี
อุ้ยลูกเกดหมดแล้ว
ชีสเค้กอยู่ข้างล่างอร่อยมาก
ขอกินได้ดู
อันนี้คือพีพ่อหนุ่มผู้รักของหวานเป็นชีวิตจิตใจ แล้วคือตอนนี้เขากำลังเขินกล้อง
ไม่มีข้าวเลย
อืม
สองคนนี้อร่อยไหม
อร่อยมาก มึงไอ้นโบทักมาทวงตังค์อีกแล้วอ่ะ
เออเอาไปหมด
มามากินบิงซูของพีกันดีกว่า
บอกไม่ว่าง
จ้วงได้ไหมเนี่ย
อย่าบอก
มันมี
อุ้ยต้อง
อร่อยมาก
จริงอร่อยมาก
นะ
สวัสดีนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะมาถามทุกคนนะคะว่า rate อาหารที่กินให้เท่าไหร่แก๊ปให้เท่าไหร่สิบเต็มสิบ
ยี่สิบแปดเต็มยี่สิบ
เออมันอร่อยจริงนะ
ไม่มั่ว
อันนี้เราให้สิบเต็มสิบนะคะ เพราะเราชอบคาโบนาร่าค่ะ
อันนี้แกงกะหรี่นะคะ เราให้เก้าเต็มสิบเหมือนกัน
เออบอกเยอะ
ของปื้มเป็นอะไรอะ
บอกเยอะเกินเลยนิดนึง
ก็มึงสั่งกะเพราไอ้เหี้ย
เออก็อร่อยเลย
ขอชิมได้ไหม
มึงใครแปลดิเดี๋ยว
ฮะ
มึงแปลใช่ไหมเดี๋ยว
ผักเยอะ แต่ก็อร่อยอยู่ ก็เลยบอกว่าก็มันสั่งกะเพราไง
ยังยัง
ลองลอง
ปื้มเราขอชิมของปื้มนะ
รอกินนิดนึง
จะมาชิมกะเพราของปื้มนะคะ
มันมันกินได้มันเผ็ดนะ
เออเผ็ดนะ
มันเผ็ดอ่ะ มันกินได้หมด
โหดว่ะ
เขาพัฒนาว่ะ
ทุกคนอย่าดราม่านะปื้มขอเพื่อนกินบ่อยแล้วอันนี้
อันไหนอ่ะ
อืมอร่อย ตัดมาที่บิงซูนะคะ บิงซูของเขาคนเดียวเท่ากับมื้อของเรารวมน้ำ
ขึ้นสมอง
พี่กินหมดไหม
คือสวรรค์เหรอ หมดไหมอุ้ยแต่ถ้าเรากินเยอะไปเดี๋ยวน้ำตาลมันจะขึ้นนะ
พี่อันนี้สั่งมากินกี่คน
คนเดียว
เราจะกินคนเดียวมันจะอะไร
เออ
Decoration
กินคนเดียวมันจะไม่อร่อย
อืมต้องเอากินเลมอน
อุ้ยแต่เมื่อวานกินกับบลูเบอร์รี่อร่อยจริง
รอเสียงต่อ
อืมว่ากินอะไรจ๊ะ
ข้าวผัดอเมริกันแทน
อร่อยไหม
อร่อย
แต่ว่า ลืมบอกเขาว่าไม่เอาลูกเกด
เมลูเกต
อันนี้คือเผ็ด
นี่อะไร
ซอส
เฮ้ย
มันคืออะไรนะ
มัสตาร์ด
เออมัสตาร์ด อันนี้น้องสาวของเขานะคะ ไม่ค่ะ ไม่ไม่ไม่มีพี่ชายนะ
แต่ว่าลินิน ลินินกินน้อยนะคะลินินกินไปแค่ครัวซองแล้วก็
ที่เรากินน้อยเพราะว่า
ช็อตค่ะเดี๋ยวนี้ลินินช็อต อันนี้เป็นไรคะ
ไม่แต่จริงๆก็สามารถอิ่มแบบ เงินอยู่ครบได้
คือแสงมันกระทบตรงที่บัวพอดีแล้วบัวสวยอะ
ขอบคุณนะแทนให้เราเป็นพรีเซนเตอร์หน่อยเราอยากกิน
ดูเขาเหนื่อยไหม
เราจะแย่งแฟนพี่เหรอ
พี่ยังตักบิงซูกินพร้อมกันนะ
ถ้าจะคนหนึ่งจะอร่อยไหม
ฟรีจากแทนนะคะ เอ้ย ของพีอืม
โอ้โหแล้วตื้อ
อันนี้คือชาดำเย็นของแทน อร่อยมากทุกคน มันสองคนนี้เป็นอยู่ในโลกของมันสองคนเหรอ
ไอ้ไอ้บัวผสมพี่แล้ว
ไม่ได้พูดของตัวเองเลยนะ
ไหนชีสเค้กอ่ะ นี่แก้มดูแก้มดูแก้ม นี่คือชีสเค้กข้างในนะคะ
ไม่ได้คิดเลย
ถ่ายมาใกล้ๆ
เราจะหาให้แป๊บนึงนะกัน
คือมันแบบมันจะอร่อยมากอุ้ยใกล้ไป นี่นี่คือ
ไม่โดน
นี่คือมีชีสเค้กแล้ว คือมันจะอร่อยอุ้ยอยากเป็นยูทูบเบอร์อ่ะ
อ่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กนกระดา Channel
อื
ไอ้แก้ว
ม
ไอ้ก็ต่อย
สมมติว่าถ้าเรามี channel เราตั้งชื่อช่องว่าอะไร
ตลบหลับนะแล้วนี่เราเอาลง YouTube นะ
ไม่แบบ personal personal
ถ้ากูมีเหรอ
สมมติถ้าไอพีมีมึงว่าควรตั้งชื่อว่าอะไร
เราจะตั้งว่าเชนแอนมามา
ในบอลเดอะโกด ครับ
แล้วถ้าแกตั้งชื่ออะ
บังพาเลาะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อันนี้ลงได้ไหมเนี่ย
แล้วถ้าไอ้ปื้มอ่ะถ้าไอ้ปื้มอ่ะ
บางอดเก้า
ถ้าเจะตัวโอเคไม่เป็นไร
เอ้า
ไอ้สมมติถ้า
ไปเรื่อง
สมมติสมมติถ้ามีช่องจะตั้งชื่อช่องว่าอะไร
อืม
ปื้มกิติภูมิ
อุ้ย
เฮียใครจะเข้าไปดูวะ
อันนี้ก็ชื่อหลวงพ่อแสงเลย
ปื้มปื้ม slow eater
แล้วถ้าบัวถ้าบัว
บัวหั่นเบคอนให้หน่อย
แก๊ปตั้งชื่อตั้งชื่อให้บัวหน่อย
จะไม่อยากจำตอนนี้เลยอ่ะ
พี่ต้องชื่อให้หน่อย
พี่ตั้งชื่อให้บัวหน่อย
บัวกินเยอะกินจุก็กินจุ
บัวกูอนุญาตให้มึงด่ามันกลับ
ไม่อยากว่าเป็นคนดี เป็นคนจิตใจแบบมีเมตตา
เอากล้องลงเอากล้องลง
เอากล้องลงเหรอ
แล้วก็แสงลงที่มันอะ
เอากล้องลงเหรอ
เอากล้องลงเลยปิดกล้องปิดกล้องลงมันเอากล้องลง
ไม่รู้จะด่า
อ่ะพี่ตั้งให้เร็วอย่าให้ปื้มตั้งเลยปากเสียไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
บัวนี่แหละ
มึงได้ยินไหม
พี่ไม่ได้โกรธแต่หนูพูดดี
มึงมึง ไอ้เหี้ย
เอาคืนแก้มอะ
มึงแก้ม GKM ไง
ๆ คือไอ้แก้ไก่ปื้มคือทำคือทำด้วยกันได้นะ
แก้มพาเวน
เพราะว่าต้องไปไม่ตลกแล้วไอ้หนิงอะ
ไหนคิดให้หน่อย
เร็วเร็วเร็ว
ผู้นำ
มันเป็นชื่อที่สวยๆ งาม
แกตั้งชื่อให้ระดาหน่อย
ไอ้ปื้มคิดไง
คุณไม่ออกอ่ะ
ไอพี่คิด
คิดไม่ออก
ทุกคนว่าหน้าแบบนี้ควรตั้งชื่อว่าอะไร
คอมเมนต์ทิ้งไว้
คอมเมนต์ไว้ใต้ description
ๆคอมเมนต์ได้นะคะ
ชื่อไหนระดาก็ชอบหมดแหละถ้าเป็นปื้มตั้งอ่ะ
เกลียดมัน
เอเลี่ยนตัวเขียว
คือคนตัด
มันก็ไม่เกี่ยว
ไม่อยากคุยกับปื้มแล้วอะโกรธปื้มนี่นะคะ เกลี้ยงเกลี้ยง
ทำไมหารหกอ่ะเรามีกันเจ็ดไม่ใช่เหรอ
เกลี้ยง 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 เกลี้ยง
มึงรู้ป่ะจานของกูใหญ่กว่าของมึงอีก
มึงเก็บอ่ะ
ถามได้ไหมว่าทำไมถึงแบบเป็นคนที่กินช้า
ไม่บอก
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่ละเอียดเดี๋ยวติดคอ
เดี๋ยวเรามาดูปื้ม เดี๋ยวกูจะจับเวลา มึงกินข้าวหนึ่งคำใช้เวลาเท่าไหร่ เดี๋ยวมึงกินคำนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราจะมาจับคำต่อไป
ไม่ขนาดบัวช่วยกินบ้างแล้วนะ
ได้
คือพวกมึงข้ามกูไปเลย
เมื่อกี้บัวเริ่มเอาเข้าปากตอนแปดนาทีสองวิ
บัวอยากขำ
ขอบคุณอ่ะ
อันนี้เป็นเคี้ยวปกติบวกขำก็จะช้านิดหน่อย แต่นี่คือปกติทุกคนมันไม่ช้า
เออที่แข่งอะไรอยู่
หมดแล้ว
หมดแล้วเท่าไหร่
หมดค่าเด
เรียกว่าจะเข้ามา
อันนี้ไม่อยาก
ติดไหมเนี่ย ฮะ
ติดมือกูไหม
ติด
อ่ะเทกุลาคนทำด้วยนะคะไม่ได้เออโนเต้า
หมดแล้วมึงยังไม่หมดเลย
รู้แหละแต่ว่า
อุ้ยมึงเคี้ยวเร็วเคี้ยวเร็วขึ้นปะมึงเคี้ยวเร็วขึ้น
คือชอบไม่เป็น
มันแค่เต้น
ตอนนั้น
เคี้ยวละเอียดจัดเลยคือว่าตัวของ
เออกว่ามันจะกลืนลงไปที่กินไปเมื่อกี้ย่อยแล้วอะอะไรเนี่ย
มึงถ้าจะกลืนแล้วบอกให้ป้าหน่อยนะ
คนเหี้ยมีอะไรวะ
ที่เพลงนี้จะจบแล้ว
เฮ้ยทำไมละลาละลามันป่วยจริงมันหรือมันทำก่อน
ปื้มเคี้ยวช้า
เหี้ยจริง
อะไรดีอ่ะ
ปื้มเคี้ยวช้า
เฮ้ยถ่ายปกคลิปหน่อยดีใครก็ได้ถ่ายเลนส์วายมาแนวนอน
ให้แก้มไทยมึงให้คนสร้างให้เสร็จ
ให้แกถ่ายไง
ไม่ถ่าย
ให้มึง มันยังไม่เสร็จ
เคี้ยวเชื่อมึงหนึ่งนาทีแล้ว
เฮ้ยเราลองทำอันนี้ กินเคี้ยวตาม
ไอ้ปื้มแบบถูกไอ้ถ่ายเซลฟี่
ไอ้อะไร
อาจารย์ก็ต้องรอ
ไม่ใช่แบบเลนส์วายรัวอะไรนะ
ติดหมดเลย ถ้าไม่สวย
นี่ไงได้ปกคลิปแล้ว
นั่งรับอิน
อันนี้คือปกคลิปแล้วนะคะเดี๋ยว
เย้ ขอโทษค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
มึงระวังนะ PPP
ไม่แบบ
ฮะ
อร่อยนะ
มันก็เซ็นเซอร์ เรากำลังจะ Q&A กันนะคะ
วางแล้ว
ถามที่ง่ายดีกว่า
เพราะว่าแบบไม่มีที่
อยากไปเที่ยวที่ไหน แบบที่สถานที่เที่ยวที่แบบในฝัน
ดาวจูปิเตอร์
อยากไปเที่ยวที่ไหน
L A
ฮะ
L A
ฮะ
L A
ดาวเล
LA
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 L L A
โอ้ Los Angeles
อยากไปเที่ยวในป่าอเมซอนเพื่อไปหาโครงสร้างกระดูกของไดโนเสาร์ให้ได้
อยากไปเที่ยวที่ไหน
ปลาวาฬ
ฮะ
ฮะเอ้ยสี่ปลาวาฬ
มึงแปลให้คนดูได้คนคนดูเขาไม่รู้
ไม่ขี่อันนี้อยากไปที่ไหน
กูอะ
ไปสวิตเซอร์แลนด์
สำหรับนะคะ ถ้าตอนนี้ก็คือ ให้ทาย
อังกฤษ
อยากไปลอนดอน
ลอนดอน เราอยากไปบาหลีตอนนี้คำถามต่อไป อืม อ๋อ ถ้าสามารถสลับร่างกับใครก็ได้สักคนในโต๊ะนี้จะเป็นใครหนึ่งวัน
ฮะ
สลับร่างกับใครก็ได้ในโต๊ะนี้หนึ่งวันจะเป็นใครใครเลย
อุ้ยไอ้ปื้ม อยากรู้หลังคนเป็นไง
ไอพี่
ไอ้ปื้ม
ทำไมอะ
ตัวสูง
ขอคิดก่อนนะไม่คิดไม่ออกอะ
ปื้ม
ไอ้แก้ม
ทำไม
อยากลงมือ
เดี๋ยวมึงเจอกู ไอ้ปื้มเขาก็อยากสูง
อยากเป็นแก๊ปค่ะ แล้วก็ใช้เงินเยอะ
เป็นใครดีอ่ะ
มีคำตอบแล้วอยากเป็นไอพีเพราะว่าอยากอยากลองเป็นผู้ฟังดูบ้าง เป็นผู้พูดมาเยอะแล้ว
อ๋อ รู้แล้ว อยากเป็นแก๊ป อยากเป็นลูกป้าก้อย
ๆ เออ
อยากลองเป็นลูกป้าก้อยหนึ่งวัน
อยากเอออยากเป็นลูกป้าก้อยนะคะ
อยากลองเป็นหนึ่งวัน
อยากเป็นมึงอ่ะ
ทุกครั้งที่คุยกันอะ
ทุกคนลองเป็นลูกป้าก้อยดูกันเป็นลูกป้าก้อยคือแบบน่าเป็นมาก
ใช
เป็นตำแหน่งที่น่าเป็นมากป้าก้อยคือแม่ของแก๊ป
่ ใช่ ใช่
มันต้องให้เพื่อนบอกอ่ะเออ
อุ้ยไม่เราเราให้เพื่อนบอกของเราดีกว่าปะ
อ่ะอันนี้
ให้เพื่อนรีวิว
เออ
แต่ว่าจะเป็นจะเป็นใน topic ไหนอะแบบคนแบบเนี้ยควรมีแฟนเป็นยังไง
ให้เพื่อนรีวิวตัวเรา
เออได้มา แก๊ป
มาแก๊ปคิดว่าคนอย่างแก๊ปควรมีแฟนนิสัยยังไง
คนมีแฟนที่นิสัยที่น่าจะห้ามการใช้เงินของแก๊ปได้ ไม่งั้นมันจะแบบน่าจะมากเกินไป
อุ้ยแต่ว่าเป็นแฟนแกแบบมันไม่ต้องเสียค่าโลชั่นเลยนะเว้ย
ตัวเองว่าต้องดูแลตัวเองด้วย
ไอ้เหี้ยเมื่อวานมันถือ มันถือถุงวัสดุมันถุงใหญ่แล้วมีแต่โลชั่นเนาะ
จริง
ไลฟ์สไตล์เดียวกับแก๊ป taste ต้องมี taste เพลงเดียวกัน
คุยไม่รู้เรื่องต้อง ต้อง
งองแงไหมไม่งองแง อันนี้อันนี้นี่อยู่แล้วนี่อยู่แล้ว
คือของแบบนี้มันก็จะแบบ
เรียนเศรษฐศาสตร์มเกษตรรุ่นพี่หนึ่งปี
ใส่แว่น
เป็นผู้หญิงใส่แว่นขาวๆน่ารักน่ารัก
ใช่
เป็นเมนูอาหารใน MK
ที่คนชอบสั่ง
เรียบร้อยแล้ว
อ่ะต่อไป
กินกับ เป็ด
ผู้ชายที่ไม่โกรธเบอร์เวลามาพูดว่าไม่ต้องมาคุยกันเลย
ฮัลโหล
เวลามันงอนเวลาบัวงอน
ไม่กูแต่กูไม่ค่อยพูดกับมันกูจะพูดกับมันไม่กับมันกับไอ้กิจ
ไม่คุยแล้ว ได้ยิน
เย็นชาจังอะนิสัยนิสัยดีไหมนิสัยดีแล้วก็
เลี้ยงหมารักหมาด้วยระวัง
แล้วก็อยู่ข้างๆบัวตลอดเวลาบัวเสียใจ
ตรงใน MK เลยอ่ะ
ถูกต้องเลย
เนี่ย คนที่
มีความอดทนใช่
ดูแล
EQ สูงเพราะว่า
ต้องมีความอดดูแลมันได้
คุณอาจจะโมโหง่ายถ้าคุณเจอคนแบบนี้ คนที่ดูแลปลื้มได้ปลื้มถ้าปลื้มมีแฟนปลื้มจะดูแลแฟนไหม
ไม่
ไม่รู้
ลินินอ่ะลินิน
ต้องรับได้ถ้ามันวีน อย่าวีนกลับไม่ได้
แต่ต้องก็คือต้องหาคนที่ชอบเที่ยว
ถูกถูกถูก ต้องไลฟ์สไตล์คล้ายกัน
เออน้องไลฟ์สไตล์คล้ายกัน
ต้องเป็นคนที่ใจเย็นนะเพราะไอ้นินร้อนละ พอละ
ใช่
กูเป็นไฟบ้างพอละ
เออ
เราต้องไปแล้ว
อืมจริงไหมนี่
จริง
งั้นใครควรเป็นแฟนแก้ว
กูไม่อยากฟังแล้ว
ไม่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดเลย
เพราะว่า
ไปอยู่ด้วยกันเลย
กินช้า
ประเภทเดียวกัน
กินช้าเดินช้า
Oh my god
ทำอะไรช้าๆคือแบบไหนๆก็ช้าแล้วช้าไปด้วยกันจบ
ทุกคนเราต้องกลับแล้วนะ
คนแบบไอ้
แก้มมา AirDrop ก่อน เอาไปคลิปไปคลิป
ไอ้ bye bye
ถ้าเราโหลดลงโหลดลงไดรฟ์ได้ไหมอ่ะ
bye bye ทุกคน
บาย